สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู กบทอดกระเทียม เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ กบทอดกระเทียม วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย กบ แป้งทอดกรอบ พริกไทยป่น กระเทียมสับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักกบก่อนนะครับ เราก็จะเอาน้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาว กระเทียม พริกไทยป่น แล้วก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำกบนะครับ ลงไปคลุก คลุกเคล้าผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำแป้งทอดกรอบนะครับ ใส่ลงไปนิดนึง ใส่ลงไป แค่ให้แป้งไปเคลือบผิวของเนื้อกบเล็กน้อยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะหมักกบที่เราหมักไว้ ประมาณสักสิบห้านาที เดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันนะครับ เอากระทะนะครับ ตั้งเตา แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ เปิดไฟ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อน เดี๋ยวเราจะเอากบลงทอดเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักแป๊บหนึ่ง เมื่อกระทะเราน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา กบนะครับ ลงไปทอดเลย เปิดไฟแค่กลางๆนะครับ ไม่ต้องไฟแรง กันเชียงใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยทอดไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราทอดกบมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ พลิกนะครับ พลิกกบ ให้อีกด้านหนึ่งลงไป ด้านล่างนะครับ ตอนนี้เนื้อกบเราก็เริ่มเริ่มจะสุกแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้ให้กรอบอีกสักนิดนึง นะครับ ถ้าเราทอดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เนื้อกบเราเริ่ม ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็จะ ตักกบขึ้น เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของกบทอดกระเทียม เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ